ครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
บ่าวพรรษาสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะครับบ่าวเบี้ยวสิพาพี่น้องมาหาว่านแหบัดนี้ครับเอาปลาไปกินแล้งเนาะครับเนาะ
ครับ
ช่วงนี้นี่ครับน้ำคลองไอ้หนองเทิงๆนี่ครับมันล้นเนาะครับเนาะล้นคลองออกมาบ่าวเบี้ยวกับพานศักดิ์สิมาบ้านนี่ครับเลาะไอ้น้ำไหลลงนี่เนาะครับเนาะปลาน่าจะซอยอยู่นี่เนาะครับบ่รู้ว่าเพิ่นจะมีบ่มีนะครับพี่น้องมาลองเบิ่งครับจะได้ปลากินแล้งบ่มื้อนี้มาครับพี่น้องเว้าแล้วก็สิลองบานแรกแหกมันเลยครับมาครับพี่น้องบ่าวเบี้ยวสิลองบานแรกแหกมันเบิ่งเนาะครับเนาะ
ชุบ อ่า
คือบ่เนาะ
<laughs> เป็นไดน้อบ่าวเบี้ยวเป็นตาคือบ่
เดี๋ยวหารุ่นกันเนาะครับโอ้มีแต่เหือแท้เนาะ
ครับ <laughs> ว่านติดเหอะว่านติดป่าน้อนี่
มาติดเหือติดปลาเนาะบ่าวเบี้ยวนี่
<laughs> มาลุ้นนำกันเนาะครับ
วันห่าวเลยครับน้ำตื้นๆโอ้พัดเหียไปพุ่นต้นนี่ติดตามมาเนาะเดี๋ยวเนาะพี่น้องครับรุ่นกันนะครับบัตรแรกแหกมันโอ้ติดละติดเถอะครับ <laughs> ไม่ติดพายพี่น้องติดเถอะโอ้
ไหนน้อ <laughs> มันน้ำไหลอั่นพัดลูกแหขึ้นเบิดบ่บ่าวเบี้ยว
เป็นไหนเนาะเนี่ยคือมิตรีแท้เนาะเนี่ยเนาะบานแรกเนี่ย ปึ๊บ โอ้น้ำไหลพดครับบ่ได้อีกตัวเลยวะอืม
น้ำน้ำไหลลูกแหปลิวบ่าวเบี้ยว
โอ้บานแรกแหกมันบ้าเบี้ยวพลาดเลย
<laughs>
บ่เป็นหยังครับเอาไม้นะครับเนาะ
บ้านต้นน้ำไหลลงมาเนาะ
ครับผมพอดีล้างแหก่อนครับมาครับลองลงต้นน้ำต้องไปโอ้บกนะเอาเดี๋ยวมาไปอีกหน่อยนึงครับ
ติดปลาบ่
นี่ครับ
<laughs> ติดปลาหรือติดไม้น้อ <laughs> สงคือบ่บ่าวเบี้ยว
จะได้กินแรงบ่เนี่ยมื้อนี้ <laughs> โอ้คือมีซีรีส์สิวะติดปะเนาะเนี่ยเนาะบ่าวเบี้ยว
แต่ว่าปลาเพิ่นก็บ่อนอยู่ที่เด่นบ่าวเบี้ยวตอนนั้น
ครับปลาบ่อนอยู่ครับพี่น้องโอ้ติดเหือขึ้นมาเหมือนกันชุบเอาได้อยู่ครับอ่ะได้ปลากดหน่อย
อืม <laughs>
ปลากดหน่อยครับปลาขาวครับนี่ปลาขาว
ผลงานของเราก็ปลากดน้อย <laughs> ฮะปลดได้บ่
ปลากดครับ น้อง
มีอาวุธพร้อมนี่เนี่ยบ่าวเบี้ยว
<laughs> วุดเลยครับปลากดนี่เราต้องระมัดระวังเลยนี่ลองวางทางนี้บ้างก่อนนะครับ ครับพี่น้อง ยับมาอีกหม่องนึงครับ เอามาไปอีกหน่อยนึง โอ้เดี๋ยวกินแรงวะเนี่ยมื้อนี้พี่น้อง รุ่นซอยเบาเบี้ยวหน่อยเด้อครับ เอาปลาไปปิ้งแรงกัน
คือบ่น้อ
ได้ปิ้งบ่กับพานสักนี่
<laughs>
โอ้ปลาหน่อย ตัวต้องแดงต้องแดง
ป่าเพิ่นบ่มาซ้อบ่นี่บ่าวเบี้ยว
ปลาบ่มาซ้อบ่วะ น้ำห้อนบ่นี่แม่วะ เอารุ่นกันนี่แหละครับ หมันบ่มันกันได้ โอ้ บ่ตึกบ่ตักไงวะ ปุ๊บ เอาได้เยอะครับนะ
ได้ปลาหยังแน่น้อบ่าวเบี้ยว
นี่ครับ บ่าวเบี้ยวได้ปลากดอีกแล้วอู้ปลาขาวใส่กำลังงาม
อืม
โอ้ดีจังเลย นี่ครับพี่น้อง
ขาวตัวนึง
นี่ครับ ได้ปิ้งแรงอยู่นะทำเป็นสิ เอ้ยนี่ปลาอย่างน้อยเลยเนาะปลากล้วยหักกล้วยบ่ครับ
ครับปลาหากล้วยครับบ่าวเบี้ยว
ปลาหักกล้วยเนาะครับเดี๋ยว ปลาหักกล้วยก็ติดตัว <laughs> โอ้
เพิ่นมีอันนั่นพร้อมเด้น่ะเขี้ยวมีแขว
โอ้เขียวอันนั้นเพิ่นน่ะเนาะ
ครับเกาะดี
เดี๋ยวมาไปปลดปลานี่กัน เราไปได้ปลาปลากดพร้อมด้วยครับเห็นไหมปลากด นี่โอ้ตัวนี้ใส่กำลังงาม นี่ครับพี่น้อง กดใส่กำลังงามเลยตัวนี้ ต้องระมัดระวังแน่หน่อยนึงนะครับ นี่ มันจะมีเงียงของเพิ่น ครับพี่น้องใส่กำลังงามครับ ได้ตัววะเด้ ปลาขาว ปึ๊บ ขาวนี่กับปิ้งแซ่บครับพี่น้อง อืม สิหมดแล้วครับ ครับพี่น้องพอบ้านกันครับเริ่มมืดละ คือยังฝนตกนี่ละทางกันกันเลย <laughs> ฟ้าส่งผมดำมาละ โอ้ เป็นของดังจังน้อยนะครับ ครับพี่น้องฟ้าวันเอาปลากัน มันสิบ่ได้ปิ้ง <laughs> หยาดมืดก่อน วานส่งหัวแรงเนาะครับเนาะอากาศสิเย็นหน่อยนึง เป็นได้น้องบานเลย อืมปลาขาวอยู่ครับอุ้ยโจ๊ะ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  ขาวโดด เอาเดี๋ยวปลาขาว โอ้เดี๋ยวปลาขาวตัวเดียวครับบาน เอาเลยนะครับเนาะ อ่าบ่าวเบี้ยวคือวันแหแตกอยู่คือบ่ได้ปลา
<laughs> ปลามันบ่ขึ้นมาฝั่งนะบ่าวเบี้ยว
อืม
สงสัยแดดร้อน แดดร้อนปลาบ่ค่อยขึ้นฝั่ง
เล่นน้ำแล้วบ่าวเบี้ยว นี่ก็เนี่ยบาด ปลาขาวตัวนึง
<laughs> ขาวตัวเดียว
ว้ายบ่าวเบี้ยวนี่ ได้ปลาเฮละตัวนี่บ่ <laughs> ปลาบ่หาวบ่ เดี๋ยวลองไปบัดมัน
น้ำพัดแหไปนำเด้อบ่าวเบี้ยว <laughs> น้ำเสื้อไหล
ครับ
คูกันน้ำขาดเนาะบ่าวเบี้ยวน้ำ
ครับว่ามันปลาสีหาวว่ามันปลาสี นั่นเนาะครับเนาะมาซ้อน้ำ ปลาที่ไหนเนาะ น้ำมันปื้อแล้วครับน้ำมันขึ้นเนาะครับเนาะน้ำมันกระจายแล้วมันก็เลยปลาบ่ค่อยอันนั้น ปลาบ่คอนบ่นั่นล่ะปลามองก็บ่ค่อยได้ เอา มาลุ้นกันครับบาทนี้ เป็นไงนี่ ปึ๊บโอ้ ได้ทั้งปลาทั้งเหือรอบนี้ <laughs> ปลาแน่นอนเลยเนาะ ปลาขาวอู้ปลากดครับ นี่
อืม
ปลากดครับพี่น้อง ใส่กำลังพอดีบดใหญ่ปันไดครับ ไปแกงเส้นน้ำไม่สมเลยครับพี่น้อง เฮ้ยปลากดหรือปลาแง้งเนี่ยปลาแง้ง
ปลาแง้งไงตัวเนี้ยบ่าวเบี้ยว <laughs> โอ้ตัวเพิ่นใหญ่เนาะ
ปลาแง้งใหญ่ตัวนี้ โอ้วันปลากด ครับผมตัวใหญ่ไรปลาแง้ง
วาน บ่าวเบี้ยววานปลากด
ครับแกงเส้นน้ำไม่สมเนาะครับเนาะ ได้ปลากดอยู่ครับเอ้ยได้ปลาแง้งอยู่ครับรอบนี้ นี่ปลาขาวพร้อม โอ้ปลานั่นเลย ปลาขับของ ประมาณสิบบาทสองบาทเลยครับพี่น้อง ในปลาพอแกงแล้วครับสิเมื่อแล้วครับเมื่อละ แตกดีอยู่ครับแฮก็ได้ <laughs> แต่ว่าปลาไม่ค่อยถึง
<laughs> ปลามันอยู่กลางวังหมดนะบ่าวเบี้ยว
ครับ
มันมันอยู่
บอดโบบาโบบาดีเนี่ยเนาะ
ครับ อากาศเพิ่นร้อนเพิ่นบ่ บ่ทันเข้าฝั่ง
ครับผมเอามา โอ้เป็นไงเนาะเนี่ย
<laughs>
มันมาเนาะเนี่ยบ่าวเบี้ยวโอ้น้ำดูดเทียไปละ
ไปน้ำน้ำไหลบ่
น้ำน้ำไหลบ่ปลาจะได้กินแรงบ่เนาะนี่ เอาขึ้นมาเลย ปึ๊บ ครับพี่น้อง ได้ปลาแห้งแน่บ่ครับ ติดอันเหอะเนาะปลานี่ก็ได้ติดบ่เนาะ อู้ ได้แล้วครับ <laughs> เอา
โอ้ประสูตร
ปลาสูตรครับ ใส่กำลังงามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ฟุกอยู่ตัวไหนบ่าวเบี้ยว
<laughs>
เอาครับได้ปลาสูตรตัวนึงนะครับ อ่าพี่น้อง มืดแล้วนะครับเนาะบ่าวเบี้ยวก็สิขึ้นเมื่อแล้วครับบ้านมาเลยละ ได้ปลาสูตรครับผม ปลาสูตรใส่กำลังงามตัวนึงครับนี่ครับ ปลาสูตรกับปลากดนะครับเนาะ ปลากดปลากระแงงครับได้หน่อยนึงครับได้หีบนึง ไปแกงเส้นไม่สมครับ
ครับ
ให้ได้กินแรงนี่แหละครับมื้อนี้ก็ได้ ว่าเป็นป่าสีหลายเนาะพี่น้องเนาะพอดีน้ำช่วงนี้น้ำมันนั่น ล้นนั่นไปเทิงเนี่ยครับล้นลงมามันป่าสี มาซ้อน้ำเนาะครับ ป่าบ่ค่อยเห็น หาวครับพี่น้อง น้ำห้อนบ่วะใส่มองกับบ่ถือครับช่วงนี้ บ่เป็นหยังครับมาหาอยู่หากินก็ได้พอกินอยู่แล้วครับเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศบ้านแหแล้วก็ บรรยากาศยามแลงนะครับ กลับบ้านแล้วครับบ้านไหนมืดละ <laughs> ยังไงก็ฝากไว้นำด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับพานศักดิ์ลาพี่น้องสนิทเนาะครับสวัสดีครับ
บ่าวสวัสดีครับ